โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ LOSERR CH กันอีกแล้วอยู่กันในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมาสอนเล่นตัวละครเฟนิกซ์ป่ากันนะผมเนื่องจาก patch ที่ปรับมาใหม่เป็น patch ที่ค่อนข้างจะเดินเกมไวจบเกมไวครับผมก็เหมาะกับตัวละครเฟนิกซ์มากนะครับเฟนิกซ์ตัวละคร ที่ต้นเกมเก่งมากครับถ้าต้นเกมเกิดเก่งยันกลางเกมแล้วแต่ late game อาจจะไม่ได้โหดเท่าไหร่แต่ต้นเกมกลางเกมนี่คือโหดจริงๆเลยครับผม ไปครับก็ไปดูไอเทมของเฟนิกซ์ป่ากันเลยดีกว่าผมไป โอเคครับอยู่หน้าไอเทมของเฟนิกซ์นะชิ้นแรกจะขึ้นเป็น Firestorm Bow นะก็คือธนูสำหรับ carry ป่าแน่นอนเวลา carry ป่าใช้ Firestorm Bow กันนะครับผม ชิ้นต่อมาแนะนำเอาเป็น War Boots ครับเฟนิกซ์เน้นตีนะความเร็วในการโจมตีก็ช่วยเฟนิกซ์ใช้ skill หนึ่งและตีเก็บ stack ให้ skill หนึ่งระเบิดได้ไวมากขึ้นนะครับผมชิ้นต่อมาเลยไปคีฟันตีนะมาเล่น critical ให้กับเฟนิกซ์นะผมเนื่องจาก ยิงแล้วมันติดคีเลย ulti ก็ติดคีด้วยครับผมเดี๋ยวชิ้นต่อมาก็เป็นซีรีส์สติงนะเอามา combo กับคีฟันตีนะครับก็เป็นคู่อยู่แล้วนะเวลาออกไอเทมคีครับผม แล้วชิ้นต่อมาเอาเป็นมูรามาสะเอามาเจาะเกาะนะครับผมแต่ถ้าฝั่งรู้ตัวบางเยอะก็เอาเป็น Broken Spear ก็ได้แต่ในคลิปเอาเป็นมูรามาสะเอามาเจาะ เกาะพวกตัวแทงนะชิ้นสุดท้ายเราจะเอาเป็นเกาะตายเกิดนะผมเอามา save ชีวิตให้เฟนิกซ์นะผม เฟนิกซ์จะมี skill สองที่เป็นอมตะแต่ก็ต้องการ save ชีวิตครับเพราะเป็นตัวละคร carry นะครับผมก็ประมาณนี้แบบ ไอเทมของเฟนิกซ์ไปดูพลังแฝงกันเลยดีกว่าครับผมไปโอเคมาพลังแฝงของเฟนิกซ์เราใช้เป็นเซตสีแดงฟ้านะครับผมสีแดงนั้นเลยจะเป็น Devourer นะครับผมเมื่อหลังค่าหรือ assist จะช่วยฟื้นฟู พลังชีวิตแล้วก็ mana นะครับผมแล้วก็ Deadly Call สีแดงสุดท้ายก็เป็น Curl of Death นะคือแบบระเบิดทีให้แรงไปเลยครับ skill เฟนิกซ์นะครับผม ระเบิดทีแบบกระจุยกระจายเลย สีฟ้าเรามาเลือกเป็น Recovery Plus นะครับหรือเขาจะเลือกเป็น Mask of Frost ก็ได้แล้วแต่นะผมจะใช้ Recovery Plus แล้วก็การไลเกอร์สีฟ้าต่อไปนะ ก็ปกติครับเป็นใช้เซตสีแดงฟ้าแนะนำให้เอาไปใช้นะในการปราบเฟนิกซ์นะมันจะทำให้ skill หนึ่งแรงขึ้นมากเลยครับผมก็ประมาณนี้กับพลังแฝงของเฟนิกซ์นะครับผมส่วน rune ของเฟนิกซ์แนะนำให้เป็น Rampage 10 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10เป็น rune ทั่วไปของ carry และ standard เลยนะครับผมสามารถไปใช้แล้วปรับเปลี่ยนกันได้แล้วแต่คนเลยครับผม ก็ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะ500 sub แล้วก็ช่วยกันกดติดตามถึง500 sub กันด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่กดก็ช่วยกดกันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมดูเฟนิกซ์ป่ากันแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยครับผมไปโอเคไปลุยกัน เฟนิกซ์ฟาร์มนะ ตัวที่ patch นี้กลับมาเล่นแล้วโหดมากเลยนะเนี่ย ต้นเกมมันโกงจริงๆแล้วเกมนี้ก็ เข้าใจไหมว่า patch นี้มันต้นเกมต้องจบไวเกมมันไวนะ patch นี้เดินเกมไว ก็เหมาะกับ carry อย่างเฟนิกซ์มากเลยนะ เพราะเป็นตัวที่ฟาร์มไวเก็บ objective ไวมากผมและแรงด้วยนะไอ้ skill หนึ่งมันเนี่ยระเบิดทีนะ <laughs> ตูมเนี่ยหายเลยแล้วก็ skill 2ที่เป็นอมตะ skill 3ที่ติด critical โอ้โห โกงเกิน มันจะโกงในขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราก็มาโชว์กันฟาร์มดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหน โป๊ะไป กิ้งไป ตีครบ10ทีมันจะระเบิดนะครับผม ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว ทันไหมทันโอเค เนี่ยมาหลอดโดนนั่นน่ะ เราช่วยเราไม่ได้เราช่วยเราไม่ได้เลย เราฟาร์มอยู่นี่ โอเค ระเบิดโอเคตาย มาโซนมานี่ดิเพื่อน ต้องมามังกรเล็กมังกรเล็กใจเย็น สนิปเปอร์คนเดียวเลยเหรอ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เพื่อน ตายหนึ่งสวย ตายสิครับน้อง ครับจริงมีดต้องมานี่ครับมาล่างนะ ต้องมาช่วยล่างแล้วก็ carry ก็ต้องอยู่เลนล่างนะเลนมังกรเล็กนะแต่ว่าเขาไปบนกันเฉยเลย อันนี้เราก็งงเหมือนกันนะนี่ มาไปไว้บนเหรอเพื่อน เราช่วยบนดีกว่าช่วยบนจะบวก บ่อยเหลือเกิน ได้ปะสวยโอเคได้แล้ว ช่วยอยู่ โอ้ อ้าว เซริก้าอ้าวให้ทาชิ เฉย <laughs> จะเอาเซริก้าสักหน่อย ไปครับน่าจะบน ไม่แตกหรอก เราไปเลนอื่นต่อครับผมเดินแก๊งเรื่อยๆแล้วคอยทำเกมครับผม ฟาร์มได้ก็ฟาร์มนะถ้ามีอะไรทำ หาตังค์หาตังค์ รอเลย รอเลย รอเลยเนี่ย นั่นแหละตายตายหมด <laughs> เออล่างก็โดน โอ้โดนทุกเลเลยจังหวะนี้ ก็ช่วยไม่ไหวนะ บางที หลบอย่างดิจิตอล และตายโอเคสวยโอ้โห ระเบิดแรงมากอะระเบิดแรงสนิทอยู่นี่ สนิทอยู่ในพุ่มนี้เพื่อน เราเห็น เสี่ยงไหมเสี่ยงเลย กระโดดไปอ้าวหายไปแล้ว <laughs> โอ้ยมาแล้วมาช่วยแล้ว อ้าว ตายไหมเนี่ยโอ้โห เซริก้าเซริก้าเซริก้าดิเพื่อนตีเซริก้าสวยเซริก้าแตกโอเค แหมมันยืนตีผมสบายเลยเมื่อกี้ จ่าย damage กันช้าไปนะไม่งั้นเซริก้า ตายนานแล้วแล้วผมไม่ตายด้วย <laughs> ร่างโดน มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วแตกไป แตกไป นั่นกลางก็โดน เอาดันล่างคืนเลย ดันล่างคืนจังหวะนี้ สามารถ1-1กับซานิดได้เลยนะ ถ้าผมใช้ skill 2ลบได้อะ ป้าดันยาวเลยนะไม่มีใครมากัน โป๊ะ แล้ว skill 1ก็ใช้กับปอมได้ด้วย โอเคป้าถอย เอาแค่นี้แหละแล้วก็ถอยเลย สวย ตีป้อม โอ้อันไหนอันไหน จะเอาผมอันเนี้ยเอาแตกไป โอ้ โอ้ตายตายตายไม่ตายเขายังชั่วไม่ตาย โอ้ยเกือบตาย ไม่ตายแต่ก็เกือบตายครับ ฟาร์มต่อ ไปไปทาชิ ไปทาชิ ลุยเลย ลุยเลยฮะลุยเลยลุยเลยลุยเลย มีเราอยู่ทั้งคน เอาเปล่าทาชิ เปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าโอเค แล้วมันห้าวผิดทีแล้ว เอา dark ได้นะเนี่ย เอา dark กันเพื่อน ช่วยตีหน่อย ยิงสวยโอเค อ้าวไหวเปล่าทาชิ ไหวเปล่าโอ้ยโอ้โหผมโดนซับโอ้โหผมโดนซับโอ้โห ใช้สองหลบไม่ทันนะมันเข้ามาซับผมอะ โอ้ตายเลยนิดเดียวถ้าไม่โดนซับนะผม จ่าย skill ได้สบายอะ ช่วยเลยเพื่อน ช่วยเลยเพื่อน โอ้มันอาอันตีอ่ะ ซับโอเคซับนู่น ระเบิด ตายไงก็ตาย ไงก็ตายไงก็ตายอะดิ ทาชิก็มาดิ ทาชิก็มา ถ้าผมไม่โดนล้วงอะ ตบสบายนะใครได้สบายเลย โอ้ย เนี่ย เปิดให้หน่อยดิ โอ้ยมันห้าวแล้วเนี่ย มันห้าวแล้ว เอาเซก้ายิงไงโอ้โหอย่างแรงอันติ แรงไปเปล่า ทาชิอยู่นี่ มาเราโดนไปไหนล่ะ มา ช่วยอยู่อันติแล้ว โอเคไม่รอด แตกหนึ่ง เกือบ โอ้ผมกิ้งผิดทางเอาดิเอาดิสนิทมาดิเอาดิสนิทก็มา เลยให้สองเลยโอ้โห กิ้งผิดทางครับพี่กี้ <laughs> กดกิ้งผิดทางตายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ากิ้งไม่ผิดทางผมไม่ตายแน่เมื่อกี้จะกิ้งถอยก็กิ้งเข้าไปสู้เลย <laughs> พลาด โอ้โหถอยนะ ถอยนะถอยนะ ถอยนะไม่มี damage แล้วนะ โอ้โห ไม่ไหวจริง ชิก้าเปิดตีทีมทำอะไรไม่ได้เลย ดูดิ เกรียนจัดอะ ดูเลือด ดูเลือดก่อน โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะเอาผมแล้ว มีช็อกไหมช็อกก็เปิดเลยช็อกได้ก็เปิด โอ้ยมันสวนผมโอ้โห เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเซริก้าโอ้ยโอ้โหมันมีก็โอเคตายสวย ได้อยู่ได้อยู่เมธผมออกงานยุ่งแล้ว เกมจะเสียไหมเนี่ยจังหวะนี้ มันไง สวยได้หมดเลย อ้าวสนิทซับผมอีกแล้วโอ้โหหาย สนิทซับผมหายเลย เอาดิเซริก้าเนี่ยโอเคจบเลย จบเลย จบเลยเพื่อน เนี่ยจะตายเนี่ย จะตายเนี่ยเพื่อนจะตายเนี่ยเซริก้าเซริก้าโอเคเซริก้าแตก ตายไป สวย เนี่ยชนะแล้วเนี่ยโอเคมีคีปด้วย เอาดิ โอ้ยโอ้โห โอ้ยระเบิดไป คีปมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยมัน โอ้ยมันมี ผมตายไปเนี่ย ซื้อเคียวกัน กัดป้อมดันป้อมดันป้อม ดันป้อมดันป้อมโอเคครับจบเกมชนะแล้ว โอ้ยเกือบแพ้ <laughs> เกือบแพ้แบบจังหวะนี้โอเคครับไปครับไปดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเฟนิกซ์ฟ้าเป็นไงกันนะเป็นตัวค่อนข้างที่เหมาะกับตัวต้นเกมมากเลยครับพอกับแพทนี้ครับผม ใครที่เล่น carry ป่าก็แนะนำเอาเฟนิกซ์ไปป่าได้ครับมันเป็นตัวของที่เก่งต้นเกมมากเลยครับถ้าต้นเกมเราเก่งเราจะโหดในกลางเกมแล้วแต่ late game เฟนิกซ์อาจจะไม่ได้โหดเท่าไหร่ครับอาจจะสู้พวกฮีโร่ late game ไม่ได้นะครับผมแต่รับรองต้นเกมถ้าเกมนำปุ๊บยังไงก็ไหลได้ยาวเลยครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับตอนนี้ก็ไม่ได้ MVP นะลอง MVP ไปแล้วผมสร้างความเสียหาย 25 น้อยกว่าไบโอเฉยเลย ไม่น่าเชื่อพลิกได้ที่ 2 ไปก็ยังดีครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรต้องรอรับชมกันได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
You better love me again.